สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาที่พระธาตุนครพนมนะครับ มาชมบรรยากาศพี่น้องประชาชน ต่าง สารทิศนะครับ มาทำบุญไหว้พระนะครับ นี้ให้ชมบรรยากาศกันไปเลยนะครับ ตอนนี้เรา จากพระธาตุเดินออกสู่ประตูทางออกนะครับ โรงเรียนบ้านน้ำก่ำนะครับ เป็นบูธนะครับบูธ สนับสนุนการศึกษา ก็สวยงามนะครับ ปีแรกนะครับที่เราได้มาเที่ยวเนาะ เราจะขอกลับหลังหันนะครับ ให้ชมพระธาตุในระยะประมาณ 200 เมตรนะครับ นี่คือเส้นทางนะครับ พระธาตุนครพนมระยะประมาณ 200 เมตรครับผม ลูกสาวนะครับ ลูกสาวเดินไปข้างหน้า เดิน นี่ลูกสาวนะน้องมะนาวยิ้มหน่อยหันมายิ้มหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ไปเดินต่อไป เดินตรงกลางไม่มีคนไปเดินตรงกลางไป จุง บรรยากาศนะครับ ของกินของใช้มากมายเลยนะครับทุกคน ก็เป็นบูธอาหารบูธขนมบูธของฝาก มากมายเลยฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นผ้าไหมนะครับต่างๆผ้าไหมผ้านู่นนั่นนี่เยอะมากมายเลย โอ้สวยงามมากนะครับ สวยงามมากครับ พี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบบรรยากาศนะครับ การพาเดิน เที่ยวชมนะครับ พื้นที่บริเวณการจัดงานไหว้พระธาตุ เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ